สวัสดีค่ะทริปนี้น้องน็อตจะพาไปเที่ยวที่พัทยานะคะ สำหรับทริปนี้นะคะน้องน็อตได้มาพักที่ Pinnacle Grand Jomtien Resort เป็นเวลา 3 วัน 2 คืนเลยล่ะค่ะ สำหรับการไปพัทยาครั้งนี้นะคะน้องน็อตก็ตั้งใจไปเล่นน้ำทะเลและทรายอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ พอมาถึงรีสอร์ทนะคะหลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วพี่ๆพนักงานก็ได้พามาเก็บสัมภาระที่ห้องพักนะคะ พอมาถึงห้องพักนะคะเหมือนเดิมเลยน้องๆก็ขอเดินสำรวจในห้องพักสักนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของห้องพักนะคะน้องๆก็พักอยู่ตรงชั้น2ของรีสอร์ทค่ะพอเดินออกมาตรงระเบียงมองไปข้างหน้านะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่น้องน็อตเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่รอช้าค่ะขอเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปเล่นน้ำนะคะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ค่ะเดินตรงมาตรงสนามหญ้าสีเขียวนะคะเดินทะลุมาก็จะเป็นในส่วนของเพลย์กราวด์นะคะ ทางด้านหน้านี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น outdoor playground มีเครื่องเล่นที่ทำจากไม้นะคะหลากหลายเลยส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นคิดขับค่ะ เดินตรงมาก่อนถึงทะเลนะคะทางด้านนี้ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น Alexa Club นะคะสำหรับทานอาหารหรือสั่งเครื่องดื่มชิลๆริมทะเลได้เลยค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย และแล้วน้องน็อตก็เดินมาถึงตรงริมทะเลนะคะแต่ว่าช่วงนี้แดดจะแรงนิดนึงค่ะเพราะว่าน้องน็อตไปถึงตอนประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่แดดยังมีอยู่นะคะก็ขอเล่นทรายตรงนี้ไปก่อนละกันนะคะ แวะเล่นสะพานไม้แป๊บนึงค่ะ ระหว่างรอให้แดดร่มนะคะน้องน็อตก็ขอแวะมาเล่นที่สระว่ายน้ำเด็กแป๊บนึงค่ะวันนี้จะบอกว่าอากาศดีมากๆเลยฟ้าสวยน้ำก็ใสนะคะแต่แดดแอบแรงไปนิดนึงค่ะ วันนี้น้องน็อตไม่เหงานะคะ มีพี่ๆคนนึงมาเล่นน้ำกับน้องน็อตด้วยค่ะ จะบอกว่าถูกใจน้องน็อตมากเลย และแล้วแดดก็ร่มแล้วค่ะ น้องน็อตก็ได้เวลามาเล่นทรายและน้ำทะเลนะคะ อากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ มีคนเล่นน้ำทะเลเยอะมาก น้องน็อตนี่ปลื้มใจที่สุดเลยค่ะ นี่ไง ได้เหยียบน้ำทะเลแล้ว อันนี้ก็นั่งเล่นชายทะเลกับคุณแม่นะคะ หลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตขึ้นมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อออกมาเดินดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย หลังจากที่แวะดูพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วค่ะ ป๊าป๊าก็เลยพามาเดินดูร้านอาหารใกล้ๆแถวที่พักนะคะ ซึ่งร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้น้องๆก็มีความสุขเช่นเคยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องน็อตด้วยนะคะ รอดู EP ถัดไปค่ะ